เดี๋ยวผม การที่ เอ่อคนที่ประสบ การเก็บ ผมขอเน้นย้ำเลยนะครับว่า วิธีการเก็บของ Apartment เนี่ย ให้เดินเข้ามา ค่อยๆกด E นะครับ ปึ๊บให้ขึ้นว่า ให้มันขึ้นว่า stash แล้วก็ชื่อ Apartment เราก่อนจะ ให้แบบว่า อยากวิ่งเรีบวิ่งวิ่งมาแล้วก็พยายามเช็คชื่อตรงนี้ก่อน ถ้าชื่อมันไม่ขึ้น มันจะกลายว่า เรา drop drop ของทิ้งใน Apartment ครับ เนี่ย มันจะกลายว่าเรา drop ของทิ้งใน Apartment นะครับ ให้ เช็คดูให้ดีนะครับ เพราะว่าไม่งั้นต่อไปนี้แอดมินก็จะไม่มี ครับของ เช็คดูให้ดี ลากลง Database มันจะ save ครับมีทางหายแน่นอน ย้ำเลยนะครับ ครับ เพราะว่าเพราะว่า ตรงเนี้ย ตรงห้องเนี้ยครับ ห้องเนี้ยครับ สมมุติถ้าผมทิ้งลงไปปุ๊บ ปุ๊บ ถ้าคนที่อยู่ ในคอนโด Apartment เหมือนกันเขาเขาเปิดกระเป๋าปุ๊บก็จะหยิบของได้เหมือนกันครับการที่ครับ นี้ ก็ดูเลข stash ของไปนะครับ กด ถ้ากดปกติเนี่ย มันขึ้นอยู่แล้วครับว่ามัน ขึ้นเอ่อขึ้น stash ของเราอยู่แล้วต้องแน่นอนไม่ต้อง ประมาณนี้ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว หาว่า เอ้ย ของฉันหายของฉันหายนะครับ พยายามดู เปิดเปิดตรงเนี้ย ครับ เปิด trunk ตรงเนี้ยครับห้องของ ชื่อ Apartment ต้องอยู่แล้วครับ บางคนแบบว่าวิ่งมาปุ๊บ กด drop จะกลายเป็น drop ทันทีนะครับ ครับ กด ให้กด E แต่ก็จะ ประมาณนะครับเออ เน้นย้ำประมาณนี้แหละครับ แล้วเราก็ออกจากได้เลย